หนึ่งสองสาม สวัสดีโอ้ย
ไปวะ <laughs>
เขียนไม่เอาไม่เอา
สวัสดี
สวัสดีค่ะพบกับช่องสวีตี้คาเฟ่กันอีกเช่นเคยนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่องสวีตี้ครับเมื่อเช่นเคยนะคะทุกคน
วู้ฮู้
แล้วก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็กลับมากับรายการแข่งสร้างบ้านกันอีกแล้วนี่ค่ะทุกคนเย้แล้วก็วันนี้มากันสามคนอีกเช่นเคยเพิ่มเติมก็คือมีแอดทีมาน้องเคไม่มานะคะวันนี้เราก็ไม่ได้มาทำบ้านกันค่ะเพราะว่าเรามาทำ
เย่
เป็นทีมคาเฟ่แทนมาเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวทำไมสุ่มโอเคมาละ
ใจได้แค่มอง
โอ้โห
อ่ะมันหายไปไหนหนึ่งเบอร์อะ
พี่กดดูใน Survival Inventory ดิ
ข้างในก็เป็นสมาร์ทชันีลาว
ไม่ม
ไม่มีหรอ
เพราะตัวพี่เต็ม
โอ้
เดี๋ยวนะ
Ready ยะ เดี๋ยวทีมอะไรนะคาเฟ่ใช่ไหม
สาม ใช่หนึ่ง
โอเค
ไปแล้วกดเรียบร้อย
คาเฟ่มันควรจะสียังไงอะ สียังไงวะ
ผีซอให้ควายฟัง
อุ้ยเจ็บ เฮ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดคูณอ่ะเก้ากันเก้าคูณเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ไม่ได้อะแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเอออย่างเงี้ยได้ ใช่ไหมพี่ใช่เนาะมันใช่
แล้วคิดธีมนี้ขึ้นมาทำไมเนี่ย
<laughs>
ไม่ตอนนั้นคิดตอนแรกมีมีธีมในหัวแบบอ้าวมันต้องน่ารักแต่ตอนนี้แบบ เออเปลี่ยนธีมเถอะ
เปลี่ยนก็ไม่ทันแล้ว
เราจะด้นไปได้
โดนนะก็โดนมันซะเลย ตอนนี้กำลังสร้างอะไรอยู่เนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยไม่ได้เลยอะไรวะ พี่มีสองชั้นเหรอ
ใช่
ขอร้อง
พี่ว่าจะทำไหมก่อน
อืมนั่นแหละคำถาม
ไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะชื่ออะไรอ่ะอ๋อนี่ไงเราเรื่อง ไปตั้งชื่อไว้
ไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะชื่ออะไรอะ
พ่อแม่ไม่เอาว่า ได้เลยอือฮึ สวยอะ เรามีโครงเรียบร้อย อือฮึ แล้วก็จะมีบันไดขึ้นตรงนี้ เท่เวอร์เกินคาเฟ่เล็กๆในที่นี้
กี่นาทีแล้วครับเคฟครับ
เหลือสิบแปดนาทีค่ะไม่ต้องห่วง
สิบแปด
ไปให้ใหญ่
สรุปแล้วเราสร้างยี่สิบนาทีจริงเหรอเนี่ย
ใช่ให้ยี่สิบ
เฮ้ยอยู่พี่บุ๋มเขาก็ใจดีเปล่าหรอกเขาอยากตกแต่งนั่นแหละ
ใช่
ทุกคนเราไม่อยากจะเมาส์หรอกนะแต่คือเราขายอะไรไปให้เขาเขาเอาหมดเลยอะ
เอาเวลาน้อยนะเวลาน้อยสร้างใหญ่เวลาให้เวลามาเยอะนี่สร้างกันจิ้วหนึ่ง
<laughs> ก็จริง
โอ้ยต้นไม้ไม่ได้เอาใหม่ สิบเจ็ดนาทีแล้วนี่เนี่ย
สิบเจ็ดแล้วโอ้โห
ไม่หรอกเผื่อเวลาตกแต่งด้วยอุตส่าห์เอาของมาตั้งเยอะ
<laughs> คือใจเขาก็อยากตกแต่งเองด้วยแหละไม่ใช่อะไรหรอก
ใช่ ตรงนี้มาตรงนี้อือฮึ
อือฮึใช่ใช่พี่ใช่เลยมันอย่างนั้นแหละ
อือฮึ อือฮึ
ใช่ใช่ใช่
พูดกับใครก็ไม่รู้เนาะ
อืมใช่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 
อย่างงงด้วยสิถ้างงคนเดียวก็พอ ได้อยู่
ครับก็ดี
โอเค
ปกติกระจกร้านมันควรสีอะไรอะ
เยี่ยเยี่ย
สีดำไหมกันแดดเนาะ
สีซอให้ควายฟัง
ปกติมันควรจะสีดำเนาะสีดำดำน่ะเทาๆไม่มีใครตอบน้องเลยเหรอพี่
ต่อไปเราไอศครีมก่อน
เนี่ยคือเราจะฟ้องเลยนะทุกคนคือแบบ
พี่จะรู้ไหม
รู้ไหมกระจกร้าวมันจะเป็น
เวลาคุยกับแบบเวลาคุยกับคนในทีมอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบคือเขาก็จะแบบเขาก็จะแบบจริงจังกันมากเว้ยพี่
นี่คือของเรานะคะ
พี่จะรู้ไหม
หนึ่งสองสาม
ไม่
เอส เอ
ต่อไปจะเป็นการการทำหลังคา
กี่นาทีแล้วเนี่ย
อืมเหลือสิบหกนาที
สิบหก
เร็วเหมือนกันนี่
<laughs> เวลาผ่านไปไวจังเลยนะไม่ทันตั้งตัวเลย
ตะเกียงมันชื่ออะไรอ่ะ
ฮะตะเกียงก็ตะเกียงไง
ก็ตะเกียง
อ่านี่ไงแลนเทิร์น
อืมนั่นแหละจะบอกอันนั้นเลยที่จะบอก
ก็คนมันหาไม่เจออ่ะ
นั่นแหละที่ที่จะบอกตั้งนานแล้ว
โอเคแล้วก็จะตั้งใจตั้งใจตอนนี้ แต่ว่า
คือเขาจริงจังมากอะ
มันเหมือนจะพังไปแล้วส่วนหนึ่ง
แคมไฟหาย อ่าแคมไฟ
มันดู
เอ๊ะ
มันดู
แล้วก็ต่อด้วยมันดู
โอเคแหละมั้ง
ดูดูดู
มันจึงตีเทสโซไว้เก
ดู ใส่เลย
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้
ไม่ไม่ได้เหรอ แบบนึงไม่นะโดนทักตามไปเล่น Valorant แล้วเชฟครับ
อืม
เชฟครับ
อืม
แย่แล้วครับเชฟ
ไม่นะ
เชฟครับต้องรีบครับเชฟ
ไปให้เสร็จสิคะ
ได้ครับเชฟ
ให้เสร็จค่ะ
กี่นาทีครับเชฟ
โอเค เหลืออีกเยอะเลย
เยอะเลยคือ
อีกสี่นาที
โอ้โห อะไรคือเยอะถูกไหม
โอ้โหคิดไม่ออกเลยจะสร้างอะไร ครับในจุดจุดแ
เดี๋ยวก็คลิกออก
เฮ้ยวางผิด
โอเคอืมได้อยู่
อ้อ
เออ
หมดกัน โอเคเป็นหน้าที่ของนายสำคัญ
อือฮึ พอแล้วโอเคแล้วก็ใส่
เดี๋ยว
เฮ้ยมันประหยัดที่นั่งเนี่ย
โอ้ยแดดแยงตา เฮ้ยเขาที่นั่งแล้วเหรอน่ะเฮ้ยใจเย็น
อืม เบียดไปเร็วมากเพราะว่าที่หยิบมันไม่ได้ตกแต่ง
เร็วจริง
อืม
ไม่มีอะไรเลยนะครับมันยังไม่มีอะไรเลย
ปึ๊บคาเฟ่นี้คนต้องมาเยอะๆแน่เลย
ไม่ไปค่ะ
ทำที่นั่งไว้เยอะขนาดนี้
ไม่ไปค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เอ้า
ไม่งอค่ะ
อืมเขาไม่งอเราแหละ
ไม่ได้ค่ะ อืม เราต้องเป็นอะไรที่แบบว่า
จริงเหรอพี่จริงเหรอ
อะไรดีอะไรดีอะอะไรดีอะ มันต้องเอามาวางกันอ๋อโอเค
ฮะ ฮะ
ไม่มีอะไร
ฮะ
จริง
เราเราสามารถวางแท่งเฟรมบนรั้วได้ไหม
ได้
ได้แต่มันลอยนะ
อ่ะ
อืม
เออว่ะยังไงดีอ่ะ สีส้มแล้วกันปักปักไปเลย
พี่อีกกี่นาทีอ่ะ
อืม อีกสิบสองค่ะ
สิบสอง
ว้าว ยัก
คิดว่าทันแหละ
หัน
มั้ง
มั้ง
อืม
โอ้ welcome ใส่ welcome เข้าไปเลยสาวมา
อะไรนะเดี๋ยวมีสาวมาฮะ
สาวมา ปีบอืมเจ๋งเจ๋ง เราได้เนี่ยมาตั้งเยอะไม่ใช้
อ้าว
ยังไม่ได้ใช้ตกแต่งอะไรเลยใช้ไม่เป็นสักอัน
บอกวิธีใช้ไปแล้วด้วยนะโอ้ยเสียง
ก็รู้แต่มันตกแต่งไม่เป็นไง
ไม่น่ารักอ่ะ
ใช่ไหม
ได้เลยได้เลย ได้เลย อืม เนี่ย
ทำไมร้านมันดูเล็กๆแปลกๆวะเฮ้ย ก็ว่าพื้นที่จัดมาดีแล้วนะทำไมมันดูเล็กอยู่ดีวะ
ลองทำทำจริง
โอเค ไป
อืม มันก็ได้อยู่แต่มันประหลาดนะ
ใช่ไหมพี่มันประหลาด
ใช่มันประหลาด โอเค
Lantern ขำอะไรวะพี่
ไม่ควรไม่ควร อ้าว
อืม
อืม
ช่างไม่มีอะไรเข้ากัน
น่าสิคะ เออเอ๊ะเห็นก็ได้ คืออะไรไหน
ขอก๊อปไปใส่ในร้านหน่อยละกันขอบคุณครับ
เจ๋ง ใบไม้เยอะๆไปหน่อยนะ มันจะไม่ค่อย make sense ก็เถอะ
ถึงมันจะไม่ค่อย make sense ก็เถอะด้วยนะ
พื้นที่ภายในร้านนะคะ ยังไม่ได้ทำเลยค่ะขอเวลาสิบนาทีตายแล้วแน่
เดี๋ยวเชฟเดี๋ยวเดี๋ยวเชฟเชฟ
สิบนาทีค่ะโอเคทุกคน
ทำไมรู้สึกเวลาผ่านไปไวจัง
จริงไวมาก
ตั้งยี่สิบนาทีเลยนะ
เห็นไหมก็บอกแล้วสุดท้ายก็สร้างไม่เสร็จ
<laughs>
แล้วก็เซ ไม่ถึงเดี๋ยวก็
โอเค <coughs> โอ้ยเสียงอ๋อ
เสียงหายไปไหนก่อนทางนั้นแหละ
นั่นเด็กเสียงอยู่ก็หาย
อืมควรจะมีเคาน์เตอร์
ใช่ไหม
นะจ๊ะ ใช่
เนาะ
ไม่ใช่
เขาคุยกับใครวะ
โอ้โห
เดี๋ยวกดผิด
กิฟตอนนี้ทันไหมเนี่ย debug stick เนี่ย
ทันแต่ว่ากิฟไม่ได้เพราะว่าพี่
ไหน
เอ้า
อืม
โอ้โห
ทำไม
พอดเวลาแล้วเอา debug stick มาเลย
อาจจะพอปะเนี่ยเนาะจะได้หยุด
พอได้เหรอพอต้องพอ
โอเคหยุดนิ่งแล้ว
ไป เจอกันเถอะ มันไม่หายอ่ะ
อะไรไม่หาย
มันหายที่บ้านไอ้ debug เนี่ย
ทำไมใช้ไม่ได้วะ
ไม่รู้
ได้สิ ไม่ได้
ใช่จะใช้ไม่ได้
เย้
ไม่ขึ้นอะไรเลยทั้งคลิกซ้ายคลิกขวา
เอาแล้ว
อ่าคลิกนะ
<laughs> สรุปก็อดใช้อยู่ดีน่าสงสารจัง
โคตรเศร้าว่ะ
โอเคเหมือนเราจะใช้ได้คนเดียวนะคะเนี่ยหรือจะใช้จะใช้ที่คน
จริง เอา
โอ้
เฉยเลย
อ่ะหยุดใช้แล้วก็ได้คือพอดี
โอ้ครับเนี่ย
เอาเสร็จพอดีด้วย
เอาหยุดใช้แล้วไง
โอเค
นี่ค่ะดีแล้ว ใช้ก็ใช้แล้วแหละอือ ใส่ตรงไหนดีนะตรงนี้อุ้ยทำไมน้องลอยอ่ะ
จะรู้ไหมอะ
หมุนเยี่ยม
เดี๋ยวไม่ใช่มาผิด
โอ๊ยพังหมดแล้วลูก เพราะไฟอย่างเดียว
อ่ะ ไฟบอกเป็นชั้นมันผิดตรงไหน
ไฟผิด เพราะไฟผิด ใช่แหละ อะไรอ่ะ
ใช่ไหมอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ แล้วตรงกลางเป็นยังไงอ่ะเอาได้แบบนี้ละกัน
เดี๋ยวรู้สึกเออมากตอนนี้
เรียบร้อย อย่าลืมที่จะใส่กระจกให้เรียบร้อยนะคะคุณบุ๋ม
ได้ค่ะเดี๋ยวใส่ให้ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทุกคน โอเค
กี่นาที
เหลืออีกหกนาทีโอ้โห
หกเหรอได้มั้งได้อยู่
ใช่ค่ะมันคือหกนาทีแบบหกนาที ใช่แล้วค่ะ อุ้ยกระจกเฟรมลืมไป ต่อไปเอาอะไรมาวางเนี่ย ขนมปัง
ใช่ขนมปังพี่ขนมปังขนมปัง
เหมือนพูดคนเดียว ถ้าปกติก็พูดได้ดีแล้วนะ
อืม
เรียบร้อย
คือจริงๆเขาก็กำลังพูดคนเดียวอยู่นะ
ใช่
ใช่
เรื่องมันเศร้า ทุกคนใกล้เสร็จกันหรือยัง
ยัง
ทำไมไม่หันหน้ามา
ก็กดคลิกดิ
ถ้ามันกดคลิกได้นี่
อ๋อไม่รู้ขอโทษครับ
ไม่รู้ผิด
<laughs> ได้อะ
อ้าวบักฮะ
ทำทำทำ
จะตกแต่งทั้งทีก็บักอีกแล้ว
อืม
แฮปปี้
อืมเขาดู happy จริง
วาง เออโอ้ทุกโต๊ะมีอาหารหมดเลยข้างล่างนี้ก็จะมีโต๊ะนั่งนิดหน่อยนะคะ มาจ้ะ
คุยกับใครคะน่ะ
งงเหมือนกันค่ะ
คนงงกว่าคือคนฟังค่ะ
อย่างงงสิได้แค่งงคนเดียวก็พอ
งงจัดเลย
ดิฉันเป็นผู้มาเลยโอเคแล้วก็วางอาหารอีกสิ่งและตรงนี้นะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บใส่เข้าไป ใส่เข้าไปลูกค้าสามารถมาเอาตรงนี้ได้เลยค่ะ ปึ๊บ นี่ เยี่ยม ดูภาพ ดูภาพ อืม คาเฟ่ คาเฟ่ มัน หายไปไหนแล้วหนึ่งทำไมไม่พูด
หืมใครไม่พูด
ปล่อยให้พูดคนเดียว แบบนี้สิมันน่ากลัวนะ
ใครไม่พูดหรอก็พูดอยู่กับพี่ตลอดเวลานะ
ก็คนมันคิดไม่ออกอ่ะ
คือเสียงน้อง เบามากเลยโอ๊ยโอ้ไม่นะ
อะไร
กล้องแตก
อ้าวแล้ว
เอา
อ้าวแล้ว
ตกแต่งยังไม่เสร็จโย
อ้าวแล้ว
ของเข้ากล่อง
เสร็จแล้วไหม
นู่นค่ะ
เสร็จแหละ เอ้ยเดี๋ยวอีกกี่นาทีอะ
อีกสามนาที
โอเคกลับไปไว้นี่ก่อน
อีกกี่นาที
สามนาที เราอีกตั้งเยอะเลย
มาเอาของตกแต่งเพิ่มเนี่ยเฮ้
ยังไม่ได้ตกแต่งต้นไม้เลยนะ
เวลาเหลือมาเอาของตกแต่งเพิ่มละกัน ขิงปะขิงปะ
โอ้เหลือเยอะเลยอ่ะไม่ตอบก็เหลือเยอะทุกคนไม่ไหวแล้ว
ไม่ขิงเท่าไหร่
ก็เรียบเรายังไม่เสร็จเลยเออ
เราจะหลบการ spoil ทุกชนิดก็จะหันหน้าเข้าแล้วก็จะมา
มีตู้เย็นหน่อยละกัน หามีไปทำไมก็
เดี๋ยว
มีก่อนลืมปรับไฟข้างใน มืด ข้างในถึงมืดไม่ได้ อ่ะใส่ลงไปก่อนอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย จะถึงกันไหม มา มา นี่เป็นต้นไม้
นี่กี่นาทีอะ
สองกว่าปะ
ประมาณ สองนาที
เท่าไหร่กี่วิ
สองนาที
โอเค
เครื่องทำกาแฟหายไปไหน
อ้าวแล้วไปก๊อปเลยพี่บุ๋มเร็วรีบบินไปก๊อปมาทันทันเร็ว
ไม่เป็นไรพี่แฟนพรุ่งนี้ก็ได้ นี่ นี่จะปิดตาน้ำร้อน แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ โอเค ไม่ชงกาแฟเอามาแล้วไม่ใช่หรอแป๊บหนึ่ง เพิ่มได้หนึ่งนาทีเยี่ยม
หนึ่งนาทีเหรอได้อยู่แหละ
หนึ่งนาทีโอ้ยไม่ได้แล้วต้องกลับมาเอาเครื่องชงกาแฟ ชงกาแฟนี้ปิดเอ้าโอเคอู้อู้หนึ่งนาทีครึ่งค่ะ หนึ่งนาทีครึ่ง เครื่องชงกาแฟมาแล้วจ้า วางตรงนี้โอเค อืม ฝั่งนี้ควรจะมีที่สำหรับวางแก้ววางอะไร
กี่นาทีกี่นาทีกี่นาทีได้กี่วิกี่วิกี่วิ
ห้าสิบกว่าวิจ้ะ
ห้าสิบกว่าวิโอเค
แล้ว เหมือนไฟเริ่มแสงเลย
เอาต้นไม้มาอีกนิดนึงแล้วกันนะ ทันบ่หนอ
จั่วเอ้า item frame ไม่นั่น
เอาแล้ว
ไม่ อยู่นี่จ้ะ ไม่ทันละ
เสร็จแล้วเป็นครั้งแรกที่ทำทัน
โอ้โห
เดี๋ยวไอ้นี่อยู่ไหนอ่ะ
ลืมประตูไม่ได้ประตูประตู
เดี๋ยว
ข้างนอกก็ไม่ได้เปิดไฟเลย แล้วก็ มีอะไรแล้วมั้ง แล้วก็อีกอันนึง
กวดอยู่ไหนกรวดกรวด
อย่าเพิ่งรกอย่าเพิ่งรกรกสิบุ๋ม
กรวดอยู่ไหนวะ
อ้าว
ต้องวางข้างบน เอ้า ขอวางก่อน อุ้ยแต่ พอดี
โอเค
เรียบร้อย หมายเลขหนึ่งก่อนเลยค่ะ
เฮ้ยคาเฟ่ในป่าว่า เอาว่า
หนึ่งตกแต่งไม่ทันค่ะ เหลืออีกนิดนึง
คาเฟ่อเมซอน
อารมณ์แบบ เยดู
ใช่
เฮ้ย
ก็นั่งกินชิลๆแบบในป่านิดนึงอะไร
ใช่ไหมอืมมีอาหารครบเลยอ่ะมีโต๊ะเยอะด้วย
โอ้โหดูตกแต่ง
<laughs> เอาก็ใน
ขอโทษที่ตกแต่งไม่เป็นขอโทษ
ไม่แย่ ไม่ได้แย่เลย
แล้วฉันตกแต่งไม่เป็นน่ะ
ก็มั่ว
อืมเฮ้ยชอบชอบชอบที่แขวนไฟอย่างเงี้ยอันดูแบบ มันดู special อ่ะ
เฮ้ยคริสต์มาส
มันดู special ดีอะ
ใช่คริสต์มาสซะหน่อย
หมายเลขสองของพี่บูม
ไป
โอ้โหนี่คือบอกว่าอะไรนะฮะ
น่ารักคิ้ว
อือ
ผมสร้าง
มาโอ้
หือ
เล็ก
โห
เฮ้ยแต่
โอ้
ไม่แย่เลยนะสวยมากเป็นมินิมอลแบบอืม
สวย อืม
เอาว่ามีครบทุกอย่างแล้วแบบชอบอะเลือกใช้สีเหลืองด้วยอะมันดูแบบสว่างสว่าง
เลขสาม อือหือ
ๆจังวะ แบ็คแคนยอน
<laughs> ไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่าแบบนี้มันมาจากไหนอ่ะแต่แบบมันเหมือนกับว่าสร้างๆไปเรื่อย
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เฮ้ย
ๆอืม
มีเตาทำกับข้าวพร้อม อือหือ่
ใช
จริงๆคาเฟ่
แบ็คแคนยอน
<laughs>
นั่งกินได้แค่ข้างในอ่ะ
นั่นแหละ
ข้างนอกมีที่นั่งนะ
ข้างนอกนี่ไงมี แต่ว่าอีกคือจริงๆอยากทำอีกแต่ว่าไม่ทัน
ก็ โอเคชอบบ้านเรื่องไหนโอ้ใช่บ้านอีกแล้วทำไมโอเคชอบคาเฟ่ไหนก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะทุกคนหมายเลขหนึ่งของบุ๋มนะคะหมายเลขสองของแอดทีแล้วก็หมายเลขสามของคูปองนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคนเจอกันใหม่ในการแข่งสร้างครั้งหน้าบ๊ายบายจุ๊บ
お前はもう
วู้บ๊ายบาย